ไปหาพี่เข้มกะ พี่เข้มกับเจ้า
น้องมาเพ่เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกเขาอยู่ปปห้องเดียวกันกะ
สี่จำไว้ตัวนะลูก
โรงเรียนมีคน ลูกมา
นี่สามสิบ
สามสิบห้าจุดเก้า
เอาครับเอาคิวมานี่เอาคิวแล้วมันตัวแรกไปแล้วครับผม เอาเอาผู้ผู้ปกครองเอาเด็กไปตัวครับ
ไปที่ร้านเสริมสวยนะคะวันที่สิบเอ็ดอยู่ประมาณสอง ได้ใส่หน้ากากก่อน
ตอนที่เข้าไปนี่ใส่เรา
ได้อยู่สองชั่วโมงเนี่ย ความสีอะไรอยู่นอก
รัศมีหนึ่งร้อยเมตรของผม
ไปเรื่อยๆ
ร้อยสี่สิบห้ารายไม่พบ ผู้ติดเชื้อในบริเวณอำเภอแม่อายครับ
นิดหน่อย แล้วน้องไปสัมผัสตรงไหนอ่ะ
น้องไปแอวหาเขาวันที่สิบแปดบดาค่ะเมินแล้วบ่ค่อยได้ไปหาเขาอ่ะ
อ๋อเป็นญาติกันนะกะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืม
เพื่อนสดีนะแต่ช่วงนี้น้องหมูมีเวลาไปหาเขา
อืมของเบสเนี่ยกะค่ะ
ค่ะ
ที่เบสเนี่ยกะ
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วคนที่ติดเชื้อนั้นเหมือนจะคนบ้านเราไหมวะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแกบอกมีรถ ถ้านายจ้างจะพาไปไหนก็คือแกก็จะไป แค่นั้นแหละค่ะ ส่วนมากก็จะอยู่แถวแม่อายกับท่าตอนนะคะไปไปมาๆค่ะ
ไปแอวแม่สายสิงปะไปลงไปกัน